Rich Point BTS วุฒากาศ คอนโดมิเนียมสูง 32 ชั้น ติดถนนราชพฤกษ์แล้วก็ติดสถานีรถไฟฟ้าวุฒากาศ 0 เมตร ทำเลเนี่ยใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ แหล่งชุมชนของชาวฝั่งธน ไม่ว่าจะเป็นตลาดพลู The Mall ท่าพระ ไอคอนสยาม สามารถเดินทางง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับ ห้องออกแบบมาสวยและส่วนกลางเนี่ยครบครัน ไปครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลย มาดูการออกแบบคอนโดภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าเวลาที่มากกว่ากับชีวิตที่ดีขึ้นกันเลยนะครับ ตรงนี้ไอว้าวมากๆกับทำเล เพราะว่าติดรถไฟฟ้าเพียง 0 เมตร เราเดินถึงกันเลยทีเดียว ใครขึ้นสถานีนะครับ มองมาที่คอนโดก็จะเห็นกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งไอว่ามันตอบโจทย์ในการลดเวลาครับการเดินทาง และก็มีเวลาให้กับครอบครัวที่มากขึ้นกับ Rich Point คอนโดที่ไอจะพามาดูว่า 0 เมตรเนี่ยมันประหยัดเวลาของการเดินทางนะครับทำให้มีเวลาที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยได้อย่างมากขึ้น แล้วก็ลดเวลาของการที่เราต้องเสี่ยงกับรถติดที่ในการเข้าเมืองนะครับทำเลนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นที่น่าสนใจและเป็นทำเลใหม่นะครับที่กำลังตีตลาดในโซนนี้กันเลยทีเดียว วันนี้คอนโดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ โครงการตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์แขวงตลาดพลูเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ตรงนี้บริเวณหัวมุมถนนราชพฤกษ์เนี่ยตัดกับถนนวุฒากาศ โดยที่ติดอยู่กับบันไดสถานีรถไฟฟ้า BTS วุฒากาศ เป็นจุดเด่นของโครงการนี้เพราะติดกับ BTS แบบ 0 เมตร ชนิดที่ว่าทางขึ้นทางลงอยู่หน้าโครงการเลยครับ และทางเข้าออกของโครงการก็อยู่ใต้ BTS กันเลยครับ ทำให้การเดินทางไม่ว่าจะเข้าหรือออกเมืองเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้น จัดว่ามีการออกแบบได้ดีในส่วนของการใช้งานแต่ละพื้นที่ภายในตัวโครงการครับ ไม่ซับซ้อนและเข้าถึงได้ง่าย พื้นที่ภายในล็อบบี้เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ด้วยแนวกระจกใสที่ทำให้เห็นความเคลื่อนไหวภายนอก และกระจกเงาที่ช่วยให้เห็นพื้นที่ภายในที่ดูโล่งมากขึ้น ตกแต่งด้วยเส้นสายลายวัสดุโทนสีสว่างทำให้ดูสะอาดและสบายตา มีมุม co-working space สำหรับนั่งทำงาน นั่งเล่นอ่านหนังสือ และเห็นวิวภายนอก พื้นที่เนี่ยจะถูกแบ่งไว้เป็นสัดส่วนเข้ามุม มีมุม social club ที่เป็นพื้นที่จะมีความเป็นกันเองและดูสบายๆมากขึ้นครับสำหรับนั่งเล่นพูดคุย นัดเพื่อน โครงการเนี่ยจะมีลิฟต์โดยสารทั้งหมด 3 ตัวนะครับ และมีลิฟต์ขนของให้อีก 1 ตัวครับ ส่วนบริเวณชั้น 6 จะเป็นส่วนของฟิตเนส และก็สระว่ายน้ำพร้อมสระเด็ก ขณะที่พื้นที่ในสวนเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 จุดด้วยกัน ทั้งที่บริเวณชั้น 1 และก็ชั้น 6 และก็ชั้นดาดฟ้า ซึ่งสามารถชมวิวได้ 360 องศา โดยมีพื้นที่จอดรถรองรับได้ถึง 40% นะครับ ตลอดจนการเข้าออกโครงการด้วยระบบ Access Card Control ติดตั้งกล้อง CCTV และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงครับ การออกแบบตัวอาคารนะครับเป็นแบบตัว L โดยตัวตึกและสระว่ายน้ำเนี่ยจะหันหลังให้กับสถานี BTS เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้พักอาศัย ส่วนการออกแบบห้องชุดเนี่ยจะเน้นการจัดวางฟังก์ชันให้ดูโปร่ง โล่ง และก็อยู่สบาย โดยทุกพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเชื่อมต่อกัน แต่ก็ยังคงมีความเป็นสัดส่วนทั้งห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว และก็ห้องน้ำ และพื้นที่ระเบียงใหญ่ครับ ห้องพักอาศัยนะครับ จัดมาให้แบบ fully fitted นะครับ เคาน์เตอร์ครัวเนี่ย top เป็น high pressure laminate เคาน์เตอร์ปิดด้วยผิวไม้ particle board ความสูงพื้นถึงฝ้าจะอยู่ที่ 2.65 เมตร พื้นเป็น Smart Polymer Vinyl พร้อมบัวเชิงผนังลามิเนต ผนังและฝ้าฉาบเรียบทาสี ประตูห้องเนี่ยก็จะเป็นบานไม้ MDF พร้อมก้านโยกสแตนเลส กระจกกรอบบานอลูมิเนียม Powder Coat กระจกเขียวตัดแสง ไฟเป็นดาวไลท์ทั้งห้องครับ One Bedroom ห้องรูปแบบนี้จะมีมากที่สุดในโครงการนะครับ มีถึง 402 ยูนิต เปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะพบกับพื้นที่หน้าห้องที่จัดเป็นเคาน์เตอร์ครัว ห้องนี้จะเป็นครัวเปิด เป็นครัวที่เหมาะสำหรับการทำอาหารง่ายๆ ช่วยทำให้พื้นที่ภายในห้องโล่ง และพื้นที่สำหรับวางตู้เก็บรองเท้า ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ที่มีพื้นที่ที่ให้วางโต๊ะรับประทานอาหารเล็กๆ ด้านในจะเชื่อมต่อไปยังระเบียงซักล้างได้ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะมีห้องนอน ภายในได้ช่องเปิด และมีพื้นที่สำหรับวางเตียงได้ทั้ง 5 และก็ 6 ฟุต พร้อมตู้เสื้อผ้าและพื้นที่ใช้งาน นอกจากนั้นนะครับจะมีห้องน้ำภายในด้วย ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้ชีวิตประจำอยู่ในห้องนอนครับ เพราะจะทำให้เข้าออกได้อย่างสะดวก ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จัดมาให้ขนาดค่อนข้างกว้าง ใช้งานได้สะดวกครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับทำเลวุฒากาศไอ้บอกเลยนะครับว่าตรงนี้กำลังมาแรงสุดๆ เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมกันเลยในตอนนี้นะครับ ซึ่งตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเข้าเมืองเนี่ยบอกเลยว่าไม่กี่นาทีนะครับข้ามไปฝั่งไอคอนสยาม หรือเข้าตัวเมืองได้อย่างเร็ว ตรงนี้เป็นจุดเด่นของเขานั่นเองครับการมีทำเลที่ดีนะครับทำให้เราเนี่ยได้มีเวลากับครอบครัวเนี่ยได้อย่างมากขึ้น และยังเป็น type ห้องที่มีให้เลือกอีกหลาย type ด้วยนะครับ เป็นคอนโดที่มี Facility ที่ครบครันนะครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็อยู่ได้ครับ ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกที่ Rich Point ครับ และส่วนโครงการหน้านะครับ ไอซ์จะพาไปชมที่ไหนเนี่ย ไอซ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และพบกันใหม่ที่โครงการหน้านะครับ